มาพี่น้องมาคี่นะ, <S <S ะก๋อน,น่วยไงนะเบิง้งเปรียบกับฝาเมืองเบ,บิ้งนะอ่ะนี่เลยจ้ะเป่งๆแต่นี้มันมีขายอยู่ร้านแขกเีนนก่น้องร้านตุรกีเนาะไปหาซื้อได้ผู้ใดอย่างสีเหลืองๆสดๆพี่น้องเห็นมั้ยเข็นซัดมั้ย เนี่ยคล้ายๆกับปลกงพี่น้องโอเคเนื้อเขามีมีความอ่าฟินแบบนั้นพี่น้องสื่อของเขานะอันยากษ์ใหญ่หรือ,อเอริโอโพอสต์พอทริอัสพอทริอัสจัพอเนียเงาแห้งพี่น้องได้เขียนเป็นไต่คิบบ้างเด้ดดอ้องอ่านพี่น้องเงาแหง้ง มันคล้ายๆมันมีรสชาติแบบนี้น้องเปลือกเป็นมอสเป็นรับปอกเห็นหมั้เขาจะมีคล้ายๆคว้มคล้ายๆกับปักปังบ้านเฮาพี่น้องแต่สุดท้ายรูปมันถินม่มไปแล้วปักยางไปทำน่องนียพี่น้องมีความมีความหอมๆเป็นผลไม้แบบข้มรู้สซึ้งอ่อนๆพี่น้องแบบกินอ่อนๆน่ะแต่สิพรางในให้เบิ่งได้จังหอมเป็น เห็นป้องรูระหายูโรพี่น้องคาซิมมไนแบบนี้ได้จ้าข้างในเห็นป้โอเคเดี๋ยวพาอีกลูกหนึ่งห้เบิรงแบบว่าต้องปอกเปลือกป้องได้จ้ะเนื้อคาซิเป็นซ้ำๆแบบน้ำๆพี่น้องมีความเปรี้ยวอมหวานพี่น้องหอมกินไปเพื่อทำจำพี่เกลือก็ได้ Zum ja. genau. ja. Sie bauen statt nur Schützenquellen. Ja, ach mal. Aber was hat das mit dem Wagen zu tun? Ich würde wahnsinnig gerne mal in den Waffenschrank sehen. Darf ich? Wir Wo sind Sie denn ausgebüxt? Kriegung München-Trompeter. Machen Sie das Ding auf. Schämen Sie sich. Ich bin in Trauer. Aufschließen bitte. Oh, เสียงทีวีด้าถ้าถือลูกหวานกับหวานนี่ป้ะถือลูกสมกับสมแหง้งแต่ก็เจ็บเป็นกลางๆแบบเปรี้ยวอมหวานเค็ดๆ ต้นสายพันธุ์เขามาจากประเทศจีนแต่ว่าไปปลูกกันส่วนมากอยู่แถวส่วนสเปนพี่น้องนะพวกแม่บอกไฟเด้อ <laughs> พ่อก็เม่ไปขึ้นไฟมาขายไปซะ,ะนะอ <laughs> ย่บันกอ พี่น้องย่รานแขกตุรกีไประเทศเยอรมันพี่น้องหรือต่างประเทศอื่นลองไปหาบ้างเด้อเขาซีมีว่างขายแล้วเวลาเรือกพี่น้องให้เลือกอ่าลูกนิ่อยแบบนี้นะเขาจะมีความหวานมากกว่าลูกไงแบบนี้กินทุกปีมาพี่น้องเอาไป่ซ้มพีเกลือเอาไปตำใส่น้ำพริกกะปิจะเป็นให้ใครก็เบกเกรนนะพี่น้องเป็นอา ยังกกเกาะม,มึกอึบในแมมบรนเทาอึนมึกอึบก็ซาไลอึนมัมมึกอึบเอาไปเสะเห็ดน้ำพริกกับไดพี่น้องน้ำพริกกุ้งสดเนาะเอาไปขลุกเสจเจวกับปิแซ่บน้ำลายแตกไปแล้วพี่น้องพป่น้อนได้ยังเสี่งหาดุ่มแล้ว right on